ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ อันนี้เจ้ตุ่มก็จะมาสูบน้ำออกจากข้าวแล้วค่ะพี่น้อง เปิดแล้วมันไม่แห้ง มันแห้งไม่หมด ก็จะมาสูบน้ำออกจากข้าวนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดู นี่คือบริเวณที่เราต้องสูบน้ำออก อันนี้เราเปิดออกแห้งหมดแล้วนะคะ เริ่มจะแห้งแล้วค่ะ ข้าวกำลังเริ่มจะโผล่ แต่อันนี้ฝั่งนี้แปลงนี้ไม่แห้งค่ะ เปิดยังไงก็ยังไม่แห้ง แห้งช้า เราก็จะสูบนะคะ ทำการสูบ สูบน้ำออกจากข้าวก่อนพี่น้อง ฝนตกดีตกหนัก น้ำท่วมข้าวเลย เราเพิ่งหว่านข้าวขึ้น นี่ค่ะ น้ำท่วม ฝนตกหนัก น้ำท่วมข้าว ข้าวเราเพิ่งหว่าน นี่ค่ะ หน้าบ้านเพชรเจ้าของก็ไปเปิดออกเด้อ ของอีออบเปิดออกแห้งหมดแล้วเด้อ
ยังไม่ได้นี่
เออ ของบ่ไปเปิดบ่ไปดูของเจ้าของ อีออมน่ะของมันแห้งหมดแล้ว
ค่อยว่าค่อยบ่ได้ปิดร่องน้ำเลย
ปิดบ่ปิดก็ต้องรู้ตัวเนาะ
อยู่ไปอยู่
ชมบรรยากาศนะคะ สูบน้ำออกจากข้าว เราจะตั้งเครื่องสูบ ครั้งใดล่ะว่าเป็ดมันลุยเขา
มันบ่ไปให้ขังได้ที่นี่เลย
เขาหน่อยน้ำบ่แม่นเขาใหญ่ชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศยามเช้าเช้าเราก็มาตั้งเครื่องสูบกันพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าเราก็มาตั้งเครื่องสูบกันนะคะพี่น้อง น้ำท่วมนาท่วมหลายที่ที่นี่ก็ท่วมที่โน่นก็ท่วมที่ประทายก็ท่วม บอกให้เขาไปดูนาประทายด้วย โอ้ยฝนตกหนักพี่น้อง จากที่แรงๆมาตกสองวันท่วมเลย ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย น้ำท่วมข้าวกำลังจะสูบน้ำออก เราเปิดสองวันแล้วมันมันมันแห้ง ไอ้ไอ้ฝั่งนี้มันยังแห้งมั่ง นี่ค่ะ ฝั่งนี้แห้ง ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ทักทายสบายดีกันทุกคนนะคะ แล้วเราจะไปตั้งเครื่องสูบกันแล้วค่ะ ข้าวมันงอก มันจะงอกหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวเราจะต้องดูอีกทีนะว่าข้าวมันงอกดีหรือเปล่า น้ำท่วม ท่วมปานทะเลเลยพี่น้องเอ้ยดูข้าว ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ ขอทุกคนมีความสุขค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ จะตั้งเครื่องสูบก่อนนะคะ ตั้งเครื่องสูบก่อนนะคะ